สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการติดตั้งไดรเวอร์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง 1. คลิกขวาที่ Taskbar จากนั้นเลือกรายการ Property 2. เลือกรายการ Classic Start Menu แล้วคลิกปุ่มโอเค 3. คลิกปุ่ม Start Setting Control Panel 4. ดับเบิลคลิกที่ไอคอน System 5. จะเกิด Dialog Box ชื่อ System Property ขึ้นมา ให้คลิกแถบ Hardware แล้วคลิกปุ่ม Driver Manager 6. ในที่นี้จะพบว่าเครื่องยังไม่รู้จักการ์ดเครือข่าย ซึ่งสามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์ question mark บนรายการอุปกรณ์นั้นๆ ให้คลิกขวาที่ Ethernet Controller แล้วเลือกรายการ Update Driver 7. ในที่นี้เลือกการอัปเดตเฉพาะเวลานี้เท่านั้น ดังนั้นให้เลือกรายการ Yes this time only แล้วคลิกปุ่ม Next 8. เลือกรายการ Install from a list or specific location แล้วคลิกปุ่ม Next 9. ยกเลิกการติ๊กเครื่องหมายรายการ Search Reasonable Media ออกไป จากนั้นให้ติ๊กเครื่องหมายเลขถูกลงในรายการ Include this location in the search นำแผ่นไดรเวอร์เข้าไปยังเครื่องอ่านซีดี แล้วคลิกปุ่ม Browse 10. เลือกโฟลเดอร์ที่บรรจุไดรเวอร์การ์ดเครือข่าย แล้วคลิกปุ่มโอเค 11. แสดงถึงตำแหน่ง location ของไดรเวอร์การ์ดเครือข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้คลิกปุ่ม Next 12. โปรแกรมจะค้นหา ครั้งเมื่อพบก็จะคัดลอกไฟล์ที่จำเป็น เพื่อดำเนินการติดตั้งไดรเวอร์การ์ดเครือข่ายต่อไป 13. ไดรเวอร์การ์ดเครือข่ายได้ติดตั้งเสร็จแล้ว ให้คลิกปุ่ม Finish 14. หลังจากการติดตั้งเสร็จที่ Driver Manager ก็จะพบว่าเครื่องได้รู้จักอุปกรณ์ Network Adapter แล้ว 15 และต่อไปนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Chipset บนเมนบอร์ดให้เรียกโปรแกรมติดตั้ง Chipset แล้วคลิกปุ่ม Next 16 แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงด้านลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ ให้ยอมรับข้อตกลงด้วยการคลิกปุ่ม Yes 17 โปรแกรมกำลังติดตั้งการดำเนินการติดตั้ง 18 การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ คลิกปุ่ม Finish เพื่อดำเนินการบูตเครื่องใหม่